ไม่ว่าจะงานไหนหรือว่าเทศกาลอะไรค่ะ ต้องบอกเลยว่าพี่สาวคนหนึ่งที่ส่วนใหญ่จะอยู่กับมักเน่น้อยคนนี้เสมอ ก็คือ JISOO ออนนี่สวยๆคนนี้นี่แหละค่ะ ที่วันฮาโลวีนที่ผ่านมาก็แต่งตัวเป็นลาลิสานะ ทีนี้ก็เลยมีบลิงหลายคนเลยค่ะสงสัยค่ะว่าเอ๋ทำไมพี่ JISOO ถึงแต่งตัวเป็น LISA ล่ะ ซึ่งพี่ JISOO ก็เลยมาตอบแฟนๆด้วยนะคะ ว่าก็วันนั้นมีนัดทานดินเนอร์กับ LISA ไง ก็เลยแต่งตัวเป็น LISA ซะเลย ก็เป็นว่าพี่น้องคู่นี้เขาน่ารักกันจริงๆนะคะแล้วก็ภาพที่ทั้งสองคนเนี่ยถ่ายคู่กันลงทาง IG ในวันฮาโลวีนที่ผ่านมา ก็ทำเอาเหล่าบลิงแล้วก็แฟนคลับของทั้งคู่เนี่ยถูกอกถูกใจนะคะ ส่วนหนึ่งเพราะว่าพี่ซูสวยมาก แล้วก็แต่งตัวเป็นน้อง LISA ได้เหมือนมากด้วย และอีกส่วนหนึ่งก็คือน้อง LISA cover เป็นตุ๊กตาสังหารใน SquidGame ด้วยค่ะ ก็เลยทำให้ภาพนี้เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 66 กว่าชั่วโมงเท่านั้น ที่ได้รับการกดหัวใจหรือว่าการกดไลค์เนี่ยไปมากถึง 13 ล้านไลค์ทาง IG ของน้อง LISA ส่วนตัวนะ รู้สึกว่าจะเป็น account ของชาวเอเชียคนแรกเลยใช่ไหมคะที่ได้ 13 ล้านไลค์ที่ไวที่สุดด้วย แล้วก็งานนี้เนี่ยแอดมินต้องบอกเลยนะคะว่าลุคยองฮีใน SquidGame ของน้อง LISA ก็ถูกอกถูกใจสื่อใหญ่ต่างประเทศหลากหลายแขนงเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน CNN เองนะคะ ที่ถึงขนาดยกให้น้อง LISA เนี่ยเป็นหนึ่งในคนดังที่แต่งลุคฮาโลวีนได้เฟี้ยวสุดๆ รวมทั้งทาง Dispatch Korea เองค่ะ ยังเขียนชื่นชมที่น้อง LISA แปลงโฉมเป็นตัวละครตัวนี้ด้วยท่ายืนราวตุ๊กตา ซึ่งดึงดูดความสนใจได้เป็นอย่างดีด้วยความงามที่ไม่เหมือนใครอีกด้วย ซึ่งเอาจริงๆ ทั้งสื่อเกาหลีแล้วก็คนเกาหลีน่าจะชอบลุคนี้ของน้อง LISA กันนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยด้วยตัวซีรีส์ที่โด่งดังเป็นพลุแตกอยู่แล้ว ทางน้อง LISA เองก็มา cover เป็นลุคยองฮีใน SquidGame อีก ก็ยิ่งส่งให้ซีรีส์เกาหลีในเรื่องนี้เนี่ยรู้จักในวงกว้างมากขึ้นไปอีกนะ ในทางกลับกันแฟนคอซีรีส์ SquidGame เองก็ได้รู้จักน้อง LISA ของพวกเรามากขึ้นไปอีกด้วยก็ถือว่าเป็นคนดังที่แต่งลุคนี้ในวันฮาโลวีนแล้ว Impact มากเลยค่ะ 13 ล้านกว่าไลค์แล้วนะคะ ภาพนี้โดย JISOO ออนนี่มากดชัตเตอร์ให้ด้วย น่าจะเป็นการถ่ายผ่านกระจกใช่ไหมใช่พี่ซูกดชัตเตอร์ให้ใช่ไหมคะภาพนี้ถ้าไม่ใช่ไงผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินขอมาฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ